สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่ไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด พิธาเคลื่อนไหว หลังกรรมการไต่สวนชงกกต.ยกคำร้องปมหุ้นไอทีวีขอถามกกต.จงใจกลั่นแกล้งใช่ไหม จากกรณีที่นายอิทธิพรบุญประคอง ประธานกกต.ระบุเมื่อเร็วๆนี้ว่า สำนวนการสอบสวนนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ สสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคก้าวไกล กรณีรู้อยู่แล้วว่าไม่มีสิทธิ์ลงสมัครรับเลือกตั้งตามพรป.ว่าด้วยการเลือกตั้งสสมาตรา 151 เนื่องจากมีลักษณะต้องห้ามในการลงสมัครรับเลือกตั้งสสตามรัฐธรรมนูญมาตรา 98 วงเล็บ 6 เพราะเหตุมีชื่อถือครองหุ้นบริษัทไอทีวีจำกัดมหาชนจำนวน 42,000 หุ้นและถูกส่งมายังชั้นสำนักงานกกต.นั้นมีรายงานว่าผลสอบที่คณะกรรมการไต่สวนดำเนินการสืบสวนไต่สวนเสร็จสิ้นได้เสนอความเห็นว่าเห็นควรให้ยกคำร้องด้วยเหตุผลว่าการดำเนินการตามมาตรา 151 เป็นคดีอาญาที่ต้องมีพยานหลักฐานชัดเจนแต่ขณะเปิดสมัครรับเลือกตั้งสส 2566 วันที่ 4-7 เมษายนไม่พบว่าบริษัทไอทีวีจำกัดมหาชนมีการประกอบกิจการอยู่และมีรายได้จากการทำสื่อ ล่าสุด 15 สิงหาคม 2566 นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ สสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคก้าวไกลระบุถึงเรื่องที่เกิดขึ้นผ่านทาง Facebook พิธาลิ้มเจริญรัตน์ ฝากคำถามถึงกกต.กรณีหุ้นไอทีวีความว่าเมื่อวานนี้มีข่าวออกมาว่าคณะกรรมการสืบสวนและไต่สวนของกกต.มีมติว่าให้ยกคำร้องผมในคดีอาญามาตรา 151 เรื่องการรู้อยู่แล้วว่าไม่มีคุณสมบัติสมัครรับเลือกตั้งแต่ยังลงสมัครจากการถือหุ้นไอทีวี โดยคณะกรรมการสืบสวนมีเหตุผลสำคัญว่าบริษัทไอทีวีไม่มีการดำเนินกิจการอยู่และไม่มีรายได้จากการเป็นสื่อ จึงไม่ถือว่าผมมีความผิดผมยืนยันอีกครั้งว่าคดีหุ้นไอทีวีของผมเป็นที่น่าสงสัยว่าเป็นการจงใจกลั่นแกล้งทางการเมืองหรือไม่เพราะผมถือหุ้นนี้มาตลอดเวลาที่ทำงานการเมืองเป็นสสมา4 ปีแต่เพิ่งจะมาเกิดเรื่องร้องเรียนกันขึ้นในเวลาที่ผมเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีและมีการยื่นเรื่องต่อศาลรัฐธรรมนูญก่อนหน้าการเสนอชื่อผมต่อสภาไม่กี่วัน รวมถึงมีหลักฐานความผิดปกติมากมายที่บ่งชี้ว่ามีความพยายามปลุกปั่นให้บริษัทไอทีวีซึ่งเลิกกิจการสื่อไปนานกว่า10 ปีกลับมาเป็นหุ้นสื่อให้ได้มาวันนี้ที่มีการเปิดเผยมติของคณะกรรมการไต่สวนออกสู่สาธารณะแล้วว่าผมไม่ผิด ความคืบหน้าล่าสุดเปิดงบไตรมาส 2/2566 2566 บริษัทแม่ของ ITV พบสถานะปัจจุบันหยุดดำเนินธุรกิจ นางสาวสฤณี อัชวานันทกุล นักวิชาการอิสระด้านเศรษฐศาสตร์ นักเขียน นักแปลชื่อดัง โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ส่วนตัว พร้อมรูปภาพเกี่ยวกับงบการเงินของบริษัท InTouch ซึ่งเป็นบริษัทแม่ของ ITV ไตรมาส 2/2566 ที่สอบทานแล้ว โดยมีรายละเอียดดังนี้ ข้อมูลล่าสุดจากงบการเงินและหมายเหตุประกอบงบการเงินไตรมาส 2/2566 ฉบับสอบทานแล้วของบริษัท InTouch หรือแม่ของ ITV วงเล็บครอบคลุมช่วงเวลา 1 เมษายน 2566 ถึง 30 เมษายน 2566 ที่เพิ่งประกาศเมื่อ 10 สิงหาคม 2566 ยังคงยืนยันชัดเจนไม่ต่างจากที่เป็นมาตลอดหลายปีนะคะว่าสถานะปัจจุบันของ ITV คือหยุดดำเนินธุรกิจ ดังนั้นถ้าไม่นับช่วงเวลาสั้นๆ 1-2 ปี เมื่อหลายปีก่อนที่คณะกรรมการ ITV มีมติให้จ้างที่ปรึกษาทางการเงินมาเสนอแผนการลงทุนว่าจะเอาเงินที่ได้จากการกินบุญเก่าหรือการลงทุนในหลักทรัพย์ต่างๆไปลงทุนซื้อหุ้นในกิจการสื่ออื่นๆดีหรือไม่ระหว่างรอคำตัดสินศาลกรณีพิพาทสัมปทานวงเล็บซึ่งสุดท้ายสรุปว่าแผนนั้นก็พับไปไม่ได้เอาเงินไปลงทุนในกิจการสื่อสถานะของ ITV ก็คือหยุดดำเนินธุรกิจตลอดมาในส่วนของเอกสารภายในเอกสารส่อเท็จต่างๆนานานั้นที่สังคมตั้งคำถามตลอด 2-3 เดือนที่ผ่านมาก็คงต้องรอดูการคลี่คลายของคดีความต่างๆในชั้นศาลต่อไปความคืบหน้าคณะกรรมการไต่สวนชงยกคำร้องพิธาเหตุไม่พบ ITV ประกอบกิจการมีรายได้สื่อ ภายหลังจากที่นายอิทธิพรบุญประคองประธานกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ระบุเมื่อเร็วๆนี้ว่าสำนวนการสอบสวนนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์สสบัญชีรายชื่อหัวหน้าพรรคก้าวไกลกรณีรู้อยู่แล้วว่าไม่มีสิทธิ์ลงสมัครรับเลือกตั้งตามพรป.ว่าด้วยการเลือกตั้งสสมาตรา 151 เนื่องจากมีลักษณะต้องห้ามในการลงสมัครรับเลือกตั้งสสตามรัฐธรรมนูญมาตรา 98 วงเล็บ 6 เหตุมีชื่อถือครองหุ้นบริษัท ITV จำกัดมหาชนจำนวน 42,000 หุ้น มีรายงานว่าผลสอบจากคณะกรรมการไต่สวนได้เสนอความเห็นว่าเห็นควรให้ยกคำร้องด้วยเหตุผลว่าการดำเนินการตามมาตรา 151 เป็นคดีอาญาที่ต้องมีพยานหลักฐานชัดเจนแต่ขณะเปิดสมัครรับเลือกตั้งสสวันที่ 4-7 เมษายนไม่พบว่าบริษัท ITV จำกัดมหาชนมีการประกอบกิจการและมีรายได้จากการเป็นสื่อแต่อย่างใด ทั้งนี้คณะกรรมการไต่สวนได้สรุปสำนวนและเสนอไปยังเลขาธิการกกต.ซึ่งได้มอบรองเลขาธิการกกต.ให้ดำเนินการจ่ายสำนวนดังกล่าวให้คณะอนุกรรมการวินิจฉัยคำร้องพิจารณาตามที่ระเบียบกกต.ว่าด้วยการสืบสวนการไต่สวนและการวินิจฉัยชี้ขาดปี 2563 กำหนดก่อนจะเสนอให้กกต.วินิจฉัยอย่างไรก็ตามการพิจารณาเรื่องร้องเรียนร้องคัดค้านของคณะอนุวินิจฉัยหลายกรณีเมื่อสอบสวนแล้วไม่เห็นด้วยกับความเห็นของคณะกรรมการไต่สวนโดยเมื่อคณะอนุวินิจฉัยได้รับสำนวนหากเห็นว่ามีประเด็นที่ยังไม่ชัดเจนมีข้อสงสัยก็จะดำเนินการสอบสวนเพิ่มเติมรวมทั้งการเรียกผู้ถูกกล่าวหามาชี้แจงซึ่งในกรณีนี้นั้นคาดว่าคณะอนุวินิจฉัยจะมีการสอบสวนเพิ่มเติมและแจ้งให้นายพิธาได้มาชี้แจงแก้ข้อกล่าวหารวมทั้งมีความเป็นไปได้ที่จะรอคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญกรณีกกต.ยื่นตามรัฐธรรมนูญมาตรา 82 ขอให้วินิจฉัยสถานะสสนายพิธาจากเหตุเดียวกันก่อนที่จะสรุปสำนวนพร้อมเสนอกกต.พิจารณาความคืบหน้าล่าสุดก้าวไกลเคาะพงศธรชิงเลือกตั้งซ่อมจังหวัดระยองพิธาเปิดตัว 13 สิงหาคมนี้ นายชัยธวัฒน์ตุลาธน สสบัญชีรายชื่อและเลขาธิการพรรคก้าวไกลเปิดเผยว่าพรรคก้าวไกลได้ข้อสรุปส่งนายพงศธร สอนเพชรนรินทร์หรือโยเป็นว่าที่ผู้สมัครสสจังหวัดระยองเขต 3ในการเลือกตั้งซ่อมสสเขต 3 จังหวัดระยองอย่างเป็นทางการสำหรับเวทีเปิดตัวแนะนำว่าที่ผู้สมัครอย่างเป็นทางการนั้นจะมีขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 13 สิงหาคมเวลา 17 นาฬิกาเป็นต้นไปที่ตลาดคลองถมอำเภอแกลงจังหวัดระยองโดยจะมีแกนนำพรรคอาทิเช่นนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลตนนางสาวเบญจาแสงจันทร์สสบัญชีรายชื่อนายวิโรจน์ลักขณาอดิศรสสบัญชีรายชื่อพร้อมด้วยสสจังหวัดระยองพรรคก้าวไกลทุกคนมาร่วมงานด้วย ขณะที่นายพงศธร สอนเพชรนรินทร์นั้นพร้อมทีมงานได้ลงพื้นที่หาเสียงวันแรกรวมกว่า 9 ชุมชนในพื้นที่อำเภอแกลงจังหวัดระยองพร้อมเปิดเผยว่าได้รับเสียงตอบรับจากพี่น้องประชาชนเป็นอย่างดีโดยประชาชนส่วนใหญ่เข้ามาจับมือให้กำลังใจพรรคก้าวไกลและแสดงความคิดเห็นวิพากษ์วิจารณ์สถานการณ์การจัดตั้งรัฐบาลในขณะนี้ ความคืบหน้าสมชัยแนะก้าวไกลเสนอบิ๊กป้อมชิงนายกสิทธาโพสต์ไหนๆจะแทงสวนชงบิ๊กตู่ไปเลยผู้สื่อข่าวรายงานว่านาวาตรีสิทธาธิวารีแกนนำพรรคไทยสร้างไทยแชร์ความเห็นของนายสมชัยศรีสุทธิยากรอดีตกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.
ที่โพสต์เสนอให้พรรคก้าวไกลเสนอพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเพื่อดูว่าสวและพลังประชารัฐจะโหวตเลือกใครระหว่างนายเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทยที่ขั้วรัฐบาล315เสียงเสนอกับพลเอกประวิตรที่พรรคก้าวไกลเสนอ โหวตนายกคราวหน้า315เสียงเขาเสนอนายเศรษฐาก้าวไกลลองเสนอพลเอกประวิตรดูไหมว่าสวและพลังประชารัฐเขาจะเลือกใครแค่คิดเล่นๆก็สนุกแล้วโดยนาวาตรีสิทธาธิวารีแชร์มาที่ Facebook ส่วนตัวนาวาตรีสิทธาธิวารี พร้อมเขียนความเห็นว่าอดีตกกต.สมชัยผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของกฎหมายเลือกตั้งแนะก้าวไกลแทงสวนเพื่อให้เกิดสนิมเนื้อใน ฝั่งที่บอกจะสลายขั้วโดยให้เสนอชื่อลุงป้อมลงแข่งชิงนายกลุงป้อมอาจจะเป็นตัวจริงอยู่แล้วคนอื่นอาจจะโดนหลอกเพื่อให้ฉีก MOU ถ้าจะเอาแบบนี้เสนอชื่อลุงตู่ไปเลยครับ